สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดปัตตานี เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยเอ็ด เมกะเฮิรตซ์ ต่อจากนี้ไปขอเชิญท่านผู้ฟังทุกท่านติดตามรับฟังรายการเสียงจากสื่ออาสาอปมชคุยข่าวดำเนินรายการโดยอาสาสมัครประชาสัมพันธ์ประจำหมู่บ้านและชุมชนเครือข่ายประชาสัมพันธ์จังหวัดปัตตานีมีข้อมูลข่าวสารฝากข่าวประชาสัมพันธ์ฟังเพลงตามคำขอ ศูนย์ เจ็ด สาม สี่ หก ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด ศูนย์
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการเสียงจากสื่ออาสาอปมชคุยข่าวค่ะ เป็นประจำทุกวันอาทิตย์นะคะ ทางคลื่น เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยเอ็ด เมกะเฮิรตซ์ สวทปัตตานี ดำเนินรายการโดยอปมชดิฉันณัฐยาหนักทองค่ะ
ผมธีรวัฒน์เส้งเร่งครับ
สวัสดีครับผมสุชาติรัฐพิทักษ์สันติ
กุ้งกุลาดำ
กุ้งกุลาดำอ่า
แต่เราไม่ได้มาชวนกิน เพราะรอบที่แล้วเราเรา
ใช่
ชวนชวนด้วยครับชวนด้วย
ชวนชิมชวนชิม
<laughs>
ชวนด้วยครับชวนกินกุ้งด้วยมาชวนกิน
ครับ
อันนี้ในเรื่องราวของ
กุ้งด้วยเพราะเราเราไปปล่อยเสร็จแล้ว
จนการ อนุรักษ์กันก่อน
อนุรักษ์ก่อน
อ่า
ครับ
อนุรักษ์ก่อน ก่อนจะชวนกิน อ่าค่ะ
ครับ โดยองค์การบริหารส่วนจังหวัดปัตตานีครับ ก็ได้มีการจัดการจัดพิธีในการปล่อยพันธุ์สัตว์น้ำกุ้งกุลาดำจำนวน สาม ล้านตัวนะครับ ตามโครงการเพิ่มผลผลิต พันธุ์สัตว์น้ำในแหล่งน้ำตามธรรมชาติครับผม เมื่อวันที่ สิบแปด สิงหาคมที่ผ่านมาครับ ที่หมู่ที่หนึ่งบ้านกำปงปูดี ตำบลแหลมโพ อำเภอยะหริ่ง จังหวัดปัตตานีครับ ก็ทาง นายธรรมนูญศิริธรรมครับ ปลัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดปัตตานีครับ ก็ได้เป็นประธานในพิธีปล่อยพันธุ์สัตว์น้ำกุ้งกุลาดำจำนวน สาม ล้านตัวนะครับ ตามโครงการเพิ่มผลผลิตภัณฑ์ ครับเพิ่มผลผลิตพันธุ์สัตว์น้ำในแหล่งน้ำธรรมชาติ โดยมีกลุ่มประมงพื้นบ้านรอบอ่าวปัตตานีในพื้นที่ของอำเภอยะหริ่งครับ นายอำเภอยะหริ่ง หัวหน้าส่วนราชการ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ส่วนราชการสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดในพื้นที่ แล้วก็รวมไปถึง เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องรวมกว่า สองร้อยห้าสิบ คนด้วยกันนะครับ ในการร่วมในกิจกรรมดังกล่าวครับ
ค่ะ
โดยในสำหรับอ่าวปัตตานีในพื้นที่ของอำเภอยะหริ่งครับ เป็นอ่าวที่มีความอุดมสมบูรณ์ตามทรัพยากรธรรมชาตินะครับ ซึ่งเป็นแหล่งอาหารในการดำรงชีวิต แต่ช่วงที่ผ่านมาเนี่ยก็ประสบกับภาวะ เสื่อมโทรมตามระบบนิเวศของทรัพยากรสัตว์น้ำชายฝั่งครับ
ค่ะ
อันเนื่องมาจากการขาดการควบคุม มีการขยายตัวของชุมชนเมืองเกษตรกรรมอุตสาหกรรมบนฝั่งแม่น้ำปัตตานี
ค่ะ
และบริเวณอ่าวไทย การขยายตัวของพื้นที่นากุ้งส่งผลให้เกิดการสูญเสียพื้นที่ป่าชายเลน ซึ่งเป็นแหล่งอนุบาล สัตว์น้ำใบอ่อนที่สำคัญ
ค่ะ
และที่สำคัญเนี่ย ทำให้สัตว์น้ำโดยรอบอ่าวปัตตานี ลดลง ส่งผลกระทบต่อพี่น้องชุมชนชาวประมงพื้นบ้านนะครับ ที่มีอาชีพในการจับสัตว์น้ำบริเวณรอบอ่าวปัตตานีนะครับ ทำให้ เกิดปัญหารายได้ลดลงครับ ทางอบจ.ปัตตานีก็ได้ตระหนักถึงปัญหาดังกล่าวนะครับ จึงได้มีการจัดทำโครงการเพิ่มผลผลิตพันธุ์สัตว์น้ำในแหล่งน้ำธรรมชาติ โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อเป็นการเพิ่มผลผลิตสัตว์น้ำรอบอ่าวปัตตานีให้มีความให้มีจำนวนมากขึ้น แล้วก็เป็นการสร้างรายได้ให้กับพี่น้องชาวประมงพื้นบ้าน และประชาชนในท้องถิ่นได้มีสัตว์น้ำเพียงที่ในการบริโภคที่เพียงพอด้วยนะครับ
บริโภคเพียงพอค่ะ
ก็ถือว่าเป็นกิจกรรมที่ดีแล้วก็มีความสำคัญมากในการที่จะ เพิ่มผลผลิตแล้วก็ขยายพันธุ์สัตว์ในพื้นที่ของบริเวณรอบอ่าวปัตตานีให้มีความ
อุดมสมบูรณ์
อุดมสมบูรณ์เพิ่มมากขึ้นนะครับ
ค่ะ
แล้วก็เป็นการให้ชาวพี่น้องชาวบ้านที่อยู่ใกล้เคียงได้มีรายได้ด้วย
ใช่ค่ะ
นะครับ
ครับสัตว์น้ำนี่เราจับได้ครับจับได้แต่ว่าอย่างน้อยก็คือเราก็ต้องร่วมกันอนุรักษ์ด้วย
ครับ
ค่ะ
นะครับจับ
ให้เขาโตสมวัยก่อน
ครับ
จับได้ทานได้แต่ถ้าถึงเวลาเราก็ต้องช่วยกันในเรื่องของการอนุรักษ์
เนาะ
อนุรักษ์ไว้ด้วย
ไว้ด้วยนะครับถ้าเกิดมีโอกาสหรือว่าแม้แต่เดี๋ยวนี้เราเห็นชาวประมงส่วนใหญ่เลยนะครับเดี๋ยวนี้เวลาเขาได้เขาได้เหมือนกับเป็นเต่า
ครับ
ถ้าเกิดว่าเขาเป็นเรือประมงแล้วก็เขาได้เต่ามาเนี่ยเขาเขาจะปล่อย
ครับ ครับ ติดมาในอวน
ติดมาในอวนเขาจะปล่อยได้ปลาฉลามบางทีเขายังจับแล้วยังปล่อยลงลงทะเลเพราะว่า
ครับ ปล่อย ครับ
ค่ะ
เพราะถือว่าเรื่องเรื่องของนะครับมันจะเป็นในในเรื่องของห่วงโซ่นะครับ
เป็นระบบนิเวศของเขา
ห่วงโซ่ระบบนิเวศของเขา
ค่ะ
นะครับก็ในในงานดังกล่าวนี่ก็เราอยากจะเชิญชวนนะครับถึงแม้ว่าในเรื่องของการการปล่อยกุ้งจำนวนถึงสามล้านตัวลงในพื้นที่บริเวณรอบอ่าวปัตตานีก็จริงแต่ว่า
ครับ
ไม่รู้ว่าเหลือเหลือรอดสักกี่ตัวเพราะว่ายังยังเพราะว่าในเรื่องของการการที่เราปล่อยตรงเนี้ย
ครับ
กุ้งกว่าเขาจะโตขึ้นมาได้เนี่ย
ต้องใช้เวลาเหมือนกัน
มันเป็นเรื่องของเขาเรียกว่ามันมีเรื่องของอันตรายทางธรรมชาติด้วย
ใช
ครับ
บางทีสัตว์ใหญ่จะกินสัตว์เล็กไง
่ นั่นแหละค่ะ
ใช่ครับ
นะครับฉะนั้นในเรื่องของตรงนี้แล้วก็หรือแม้แต่ในเรื่องหลายคนบอกว่าชอบกินปูม้าปูอะไรก็แล้วแต่ที่กิน
อันตรายจากสัตว์ใหญ่
ค่ะ
ปูม้าปูทะเลหรืออะไรเงี้ย
ครับ
เราสังเกตไหมครับว่าช่วงเวลานี้เราเราหาได้น้อยลงเพราะอะไรเพราะบางทีในเรื่องของการที่เราบริโภคเราบริโภคจนเราลืมลืมในเรื่องของการที่จะต้องรักษาไว้ด้วย
ค่ะ ค่ะ
เพราะว่าแม้แต่ในเรื่องของบางครั้งที่เราเห็นข่าวเกี่ยวกับในเรื่องของเอ่อแม้แต่ในแม่น้ำลำคลองอะไรก็แล้วแต่คือถ้าท่านหาปลาตามปกติเนี่ยท่านหาได้
ค่ะ
แต่ถ้าเกิดท่านใช้ในเรื่องในเรื่องของเครื่องมือในเรื่องของเครื่องช็อตไฟฟ้าอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
ท่านไม่ได้ทำลายแค่สัตว์เล็กสัตว์ใหญ่เท่านั้นเองแต่ท่านทำลายระบบห่วงโซ่ของอาหารของทุกคนในอนาคตไปในตรงนั้นไปด้วยพบกับเราได้ใหม่นะครับทุกวันอาทิตย์
ครับ
สิบนาฬิกาสิบนาทีถึง สิบเอ็ดนาฬิกาวันนี้เราสามคนรวมถึงน้องทาทานะจะว่าสามก็ไม่ได้เป็นสี่คนเลยวันนี้เราลากันไปก่อนครับขอบพระคุณและสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ